ลงบำรุงก่อนนะ ถ้าใครอยากแต่งหน้าสวยเนี่ยหน้าเนี่ยบำรุงต้องให้ความชุ่มชื่นแต่ไม่หนักนะครับ จะได้แต่งหน้าได้ติดทนนานนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 ขั้นตอน
อ๋อ
และขั้นตอนที่
บำรุง
3 นั่นก็คือ primer ขั้นตอนที่ 3 นั่นก็คือ primer ตัวนี้ปรับผิวให้เรียบและลื่น ไม่หนักหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ และขั้นตอนที่ 4 คือครีมกันแดดพร้อม makeup base makeup base เนี่ยจะช่วยนะครับสำหรับท่านที่แต่งหน้าแล้วตกบ่ายๆหน้าคล้ำแต่งหน้าแล้วเขาเรียกว่าหน้า drop คือตอนเช้าออกจากบ้านนี่สวยเลย พอเริ่มทานข้าวเที่ยงหน้าเริ่มคล้ำถ้าทาตัวนี้ไปก่อนหน้าจะเด้งแบบนี้ตลอดเลยนะครับ และใครอยากแต่งหน้าเบาๆสบายอยู่บ้านก็จบที่ขั้นตอนที่ 4 ลงแป้งฝุ่นนิดหนึ่งจบเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 ขั้นตอน ขอแจ้งว่า 4 ขั้นตอนนี้ง่าย อาจารย์สามารถ
นั่นเองนะคะ เอาใครมีฝ้ายกมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวปิดให้หมดเลย ใครมีกระยกมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวปิดให้หมดเลย ใครตาคล้ำยกมือขึ้นค่ะ วันนี้ตาคล้ำเยอะ เนื่องจากวัยทอง นอนไม่ค่อยหลับนะคุณแม่ เดี๋ยวปิดตาคล้ำเพราะตาคล้ำจะดูโทรมนะคะ ใครมีตีนกายกมือขึ้นค่ะ ใครร่องแก้มลึกยกมือขึ้นค่ะ ยกค้างไว้เลยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ปัญหาของเราคือฝ้ากระสิวจุดด่างดำใต้ตาคล้ำรอยแผลเป็นต่างๆ เดี๋ยวปิดให้หายไปเลย วันนี้นะคะสอนแต่งหน้าจากฝรั่งเศสค่ะ อาจารย์ก็ไปเรียนจากฝรั่งเศสมา 5 ครั้ง ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะคะ สมัยสาวๆไม่สวยเลยนะคะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยคลินิกหมอไม่ค่อยมีนะคะ ดูอาจารย์สมัยก่อนอายุ 30 ต้นๆแค่นั้นเอง ตอนนี้ 43 แล้ว หลังจากนั้นค่ะไปเรียนที่อเมริกานิวยอร์กค่ะ
อืม
เรียนที่อังกฤษลอนดอนแล้วก็นอตติงแฮมนะคะ เรียนที่ไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ผ่านการแต่งหน้าใช่ไหมคะนักเรียนไหมคะ ใครคะ น้องลิซ่า น้องลิซ่ามาบอกให้คุณพี่ทราบแล้วว่าคล้ำแบบนี้ สวย นี่ดูอาจารย์ผิวคล้ำหรือเปล่า คล้ำแบบนี้ได้ผัวมาแล้วทั่วโลก
ความ
คุณพี่ว่าไงนะคะ ยังไม่มีเหรอคะ คุณพี่ทราบสโลแกนของเราหรือยัง ยัง เรียนแต่งหน้ากับอาจารย์ปิงปอง เรียนเสร็จ4 โมงอาจารย์พี่เลี้ยงจะเดินแจกรองพื้นให้ เราจะแจกสีที่พอดี กลมกลืนเป็นธรรมชาติ อาจารย์จะไม่แจกรองพื้นสีขาววอกกว่าผิวคุณเด็ดขาดนะคะ เราจะให้รองพื้นได้พอดีที่สุด หลังจากรับรองพื้นแล้ว ให้นักเรียนผลักขึ้นที่หน้าแบบนี้ ให้ลงทีละซี่
กวนก่อนนะคะใช้นิ้วกวนก่อนนะ
นักเรียนขารองพื้นนะคะ ให้นักเรียนลงทีละซี่
ตัวนี้ใช้นิ้วกวนก่อนนะคะ กวนก่อน
อย่าแต้มเป็นจุดเป็นจุดค้างไว้
ของเราจะเป็นเบอร์ 01 นะคะ
หากนักเรียนแต้มรองพื้นเป็นจุดเป็นจุดค้างไว้กว่าจะเกลี่ยจุดแรกเสร็จ
กวนก่อน รองพื้นเหลว กวน
จุดที่เหลือมันแห้งเสียก่อนอ่ะคุณพี่ค่ะ ลงทีละฝั่งเลย เอานิ้วเลย แล้วผลักขึ้นอย่างนี้ ผลักขึ้น ผลักขึ้น ใช้นิ้วกลาง ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางพี่ค่ะ ดันขึ้นไป ดัน ดันขึ้นไป ผลักขึ้นไปใช่ การผลักขึ้นแบบนี้นะคะ จะเป็นการดันรองพื้นปิดรูสิวรูขุมขน จะเป็นการดันรองพื้นปิดรูขุมขนที่กว้าง อายุมากขึ้นจะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง คุณพี่ผิวโดนแดดหรือเปล่าคะเนี่ยหรือผิว อ๋อคุณพี่ขาขายที่ไหนคะเนี่ย
อยู่จรัญ23
เป็นอะไรคะคุณพี่ของนี่ค่ะ โอ้ขายขนมไทย นะคะบอกชื่อร้านหน่อยค่ะเผื่อที่ใครจะไปอุดหนุน
ไปเรื่อยๆพอดีเป็นครูแอโรบิกไงคะก็เลยถ้าเกิด
โอ้เป็นรถเข็นเหรอคะ ทำหลายอย่างมากเลยโดนแดดนะคะ คุณพี่ต้องใช้เบอร์4เบอร์4นี่พอดีกับคุณพี่เลยเบอร์4
เกลี่ยเกลี่ยทั่วหน้าเลยนะคะ เปลือกตาใต้ตาซอกจมูก
เอาเบอร์ 3 ก็ได้อยู่ได้ สองข้างเลยค่ะ นี่คุณพี่เต้นแอโรบิกด้วยหรือเปล่าอุ้ยนี่ซื้อมาขาวเกิน ที่ซื้อมาส่วนมากขาวเกินคุณพี่ต้องเลิกใช้ตัวนี้ ให้เพื่อนก็ได้ดูใครผิวขาวๆนี่แถวหน้าผิวคล้ำซะส่วนใหญ่นะ คุณพี่ก็ผิวคล้ำเหมือนกันนะคะดูซิรองพื้นเบอร์ไหน นักเรียนขาให้ดูตามแผ่นนี้นะคะอาจารย์ติ๊กไว้ให้แล้วนะว่าของนักเรียนแต่ละท่านต้องใช้รองพื้นเบอร์ไหนนะคะคุณพี่ใช้เบอร์2เบอร์2เบอร์2คุณพี่เบอร์3เบอร์3ใช่ตามนี้เลยเบอร์3ตามนี้เลย
เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลย
เดี๋ยวเราค่อยปิดฝ้าทีหลัง หน้าผากลงหรือยัง ลงบริเวณเหนือริมฝีปากด้วย ลงบริเวณหนวดด้วยหนวดก็คือบริเวณบนริมฝีปาก ด้านบนริมฝีปากบริเวณหนวดด้วยลำคอไม่ต้องนะคะอายุมากแล้วคอจะเป็นเส้นมันจะเป็นร่องนะคะถ้าลงคอมันจะแตกมันจะตกร่องนะคะดังนั้นลำคอจึงไม่ต้องลง ต่อไปดูหน้าจอค่ะ
ถ่ายให้ถ่ายให้
ให้นักเรียนหยิบฟองน้ำขึ้นมาเลย
นี่ถ่ายวิดีโอหรืออะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ ฟองน้ำ
อ๋อวิดีโอ
จะ
ที่มันเป็นวิดีโอ
ให้นักเรียนหยิบฟองน้ำในซองสีทองนี้ขึ้นมาเลยนะคะอย่าใช้อันฟองอันนั้นไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่อันนั้นผ้า ให้นักเรียนหยิบฟองน้ำขึ้นมาเลย นักเรียนอันที่เป็นขนผ้านี้เรียกว่าพับแป้งฝุ่นยังไม่ใช้ก่อนนะให้นักเรียนหยิบฟองน้ำอันสีส้ม